สวัสดีครับมาพบกับชอบเล่าเรื่องบายหรั่งพระนครนะครับวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่า สมัยที่ผมอยู่ศาลเด็กนะฮะ ช่วงประมาณปีหลายๆปีเดี๋ยวจะเล่าเรื่องศาลเด็กเลยนะแล้วว่าผมเจออะไรบ้างนะครับและผมเจอใครนะครับโอเค คือที่ผมเคยเล่าไปว่าผมเคยถูกทำร้าย ที่เขาจะล่วงละเมิดทางเพศผมใช่ไหมแล้วผมหลุดรอดมาได้หลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็เข้าใจวิถีชีวิตในการอยู่สถานพินิจว่าจะต้องอยู่แบบไหนละอยู่คุกเด็กอยู่แบบไหนตอนนั้นอยู่ที่16ไร่นะฮะ บ้านกรุณาสมัยก่อนเราเรียก16ไร่บ้านกรุณาอยู่ตรงถนนสมมุติบางนานะครับ ผมก็อยู่หอ2ตอนนั้นผมก็อยู่หอ2นะครับ แล้วก็เป็นแบ๊วเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้เป็นขาใหญ่ไม่ได้เป็นอะไรฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้ในตอนนั้นว่า ทำไมสถานพินิจเนี่ย มันมีระบบแบบนี้นะครับ ผมคิดว่าปัจจุบันเนี่ยบางสถานพินิจเนี่ยหรือศูนย์ฝึกเนี่ย ยังมีกฎแบบนี้อยู่เพราะกฎแบบนี้มันไม่ใช่กฎของเจ้าหน้าที่แต่มันเป็นกฎของคนคุกด้วยกันเอง เด็กในศูนย์ฝึกเด็กสถานพินิจด้วยกันเองระบบขาเล็กขาใหญ่แบบนี้ด้วยกันเองนะครับโอเค คือในตอนนั้นเนี่ย คือถ้าอยู่ผมอยู่หอสองในตอนนั้นมันจะมีแบบนี้ฮะพวกที่เป็นขาใหญ่ชุดแรกก็คือคนที่แบบโอเคมีเรื่องมีราวและถีบตัวเองขึ้นมานะฮะหนึ่งกลุ่มนะกลุ่มที่สองเนี่ยคือ เจ้าหน้าที่สถานพินิจเนี่ยเจ้าที่ศูนย์ฝึกบ้านกรุณาเนี่ยมีน้อยก็จะมีหัวหน้า แต่ละคนเนี่ยอยู่ประจำหอถ้าหัวหน้าคนนี้แต่งตั้งใครขึ้นมามีบทบาทนะครับ ในหอนั้นเนี่ย คนนั้นจะได้กลายเป็นขาใหญ่ทันทีเลยอย่างเช่นแต่งตั้งใครขึ้นมาเป็นเสมียน เหมือนกับเสมียนดูคนเข้าคนออกหอ หัวหน้าโรงเลี้ยง หรือเป็นอะไรอ่ะเป็นหัวหน้าหอเป็นรองหัวหน้าหอพวกนี้กลายเป็นคนที่กลายเป็นขาใหญ่ทันทีเลยถือว่าเจ้าที่ให้ท้ายกลายเป็นบทบาทเขาขึ้นมาทันทีเลยและเจ้าที่ก็จะใช้เขาเนี่ยให้ท้ายเขาเนี่ยควบคุมเด็กสถานพินิจนะครับไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทงั้นสมัยก่อนเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยจะเป็น backup ให้พวกขาใหญ่และยอมให้พวกขาใหญ่เนี่ยตบเตะตีกระทืบเด็กได้หมดเลยเพื่อจะให้พวกนี้ปกครองไม่ให้เด็กสถานพินิจมันเกเรเพราะสมัยผมอยู่บ้านกรุณาเนี่ยมีเด็กที่อยู่ในนั้นเนี่ยประมาณ 1,200 1,300 เลยฮะ ในพื้นที่แค่16ไร่ มันเลยจำเป็นที่จะต้องให้ขาใหญ่พวกนี้ ปกครองดูแลเด็กแบ๊วเด็กธรรมดาทั่วไปไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทกัน มันเลยกลายเป็นแบบนี้มีพวกขาใหญ่โดยได้รับการแต่งตั้ง และยุคผมอยู่ตอนนั้นหอสองนะ บทลงโทษของขาใหญ่หรือพวกขาใหญ่เนี่ยมักจะ เอาพวกเราเนี่ยที่เป็นเด็กแบ๊วเนี่ย มาทำอะไร มากระทืบเพื่อไม่ใช่จะพูดยังไงดีอะ มาทำให้มันเกิด พูดไม่ออกเลยเขาเรียกว่าอะไรจะตบจะเตะเราก็ได้อะเพื่อให้มันเกิดความสนุกสนานนะเราเป็นเปรียบเสมือนท่าสมัครอะประมาณท่าสมัครประมาณนี้เลยอย่างเช่น ขาใหญ่ขึ้นมาปึ้งไม่ได้มีอะไรเลย เรียกแอบข้างแอบข้างหมายความว่าอยู่ดีอารมณ์เสีย แอบข้างให้หมดแอบข้างให้หมดหมายความว่า คือสมมติห้องนอนหอสถานพินิจเนี่ยเป็นห้องหน้ากว้างสมมติหน้ากว้าง10 เมตรยาว20 เมตรสี่เหลี่ยมผืนผ้า พอบอกแอบข้างก็นักสมมติมีในนั้นนะในหอนอนเนี่ยมีเด็กอยู่ประมาณสัก100 คนพอบอกแอบข้าง100 คนต้องวิ่งออกไปยืนอยู่ด้านข้างกำแพงทั้งหมด แล้วเขาก็สั่งซ่อมสั่งซ่อมหมายความว่าสั่งให้ลุกนั่งเอากอดคอกันนึกภาพมาพวกเราก็กอดคอกัน แล้วก็จะสั่งลุกนั่ง20 ครั้งเอ้าเขาก็จะสั่งก่อนลงลงก็พวกเราก็ลงเอาขึ้นเอาแล้วก็ขึ้นถูกไหมฮะเหมือนลุกนั่งกอดคอกันลงขึ้นลงเอานับเขาก็นับ1 1 1เหมือนแกล้งฮะเอาความสนุกบอกว่า20 ครั้งแต่ว่านับ1เนี่ยไปแล้ว50นับ2เนี่ย80 1 2พอเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยยางแตกยางแตกทำไม่ได้เนี่ยเขาก็จะเดินมาถีบเราเลยฮะติดกำแพงเลยปึ้งหรือไม่ก็ ชกเราเลยปึ้ง มันเป็นระบบแบบนี้ฮะเราเลยไม่เกิดความไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมพวกขาใหญ่มันเป็นแบบนี้เราก็ต้องทนต้องทำถูกไหมฮะ สอง ใครที่ทำผิดวินัยข้างล่างอย่างเช่นโดนจดชิ่งวิ่งถ้าขึ้นมาตอนหอนอนตอนเย็นก็ถูกเก็บยอดเก็บยอดในยุคสมัยนั้นนะโหดร้ายเหมือนกันนะสมมติเด็ก10 คนเนี่ยชิ่งวิ่งคือสถานพินิจในยุคผมเนี่ยจะมีวิ่งตอนเช้าบังคับวิ่งนะ5 รอบ10 รอบ บางทีคนที่เพิ่งเข้ามาหรือไม่อยากวิ่งก็แอบไปหลบไม่วิ่งพอเขาจับได้ก็ถามชื่ออะไรแล้วก็จดชื่อนามสกุล อยู่หอไหนหอ2ถูกไหมฮะโอเคพอเราขึ้นมาตอนหอ2เนี่ยคนที่เป็นหัวหน้าจดชื่อวิ่งก็จะจัดการพวกเราก็จะเรียกพวกเรามายืนเรียงแถวกัน บางทีก็ตบเราคนละทีหรือบางทีก็ต่อยเราคนละทีหรือบางทีก็ให้เราเงยหน้าขึ้นนะฮะเห็นลูกกระเดือกใช่ไหมฮะแล้วเขาก็เอามือเงี้ยฟันลูกกระเดือกเราปึ้ง บางคนลูกกระเดือกแตกเลยนะฮะแตกเลยทำแบบนี้หรือบางทีก็ให้เรายืดอกนะฮะแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับฟันศอกใส่อกเรา3 ครั้งปังปังปังอะไรแบบเนี้ย คือถ้าคุณทำผิดวินัยขึ้นมาคุณจะโดนลงโทษจากขาใหญ่แบบนี้ตอนนั้นนะผมไม่เข้าใจจนเกิดพฤติกรรมเลียนแบบเลยนะผมรู้สึกว่า เฮ้ยผมโดนทั้งโดนไอเนี่ยกระเดือกคอโดนเตะหน้าอกโดนเตะหลังไอ้พวกโดนทำร้ายอย่างเงี้ยโดนบ่อยๆเข้าเนี่ยมันก็เกิดความแบบเครียดแค้นอยู่ในใจรู้สึกอยากจะเป็นแบบเขารู้สึกถ้าเกิดฉันขึ้นมาได้เนี่ยฉันจะทำแบบเขาอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวมากในตอนนั้นนะแล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยให้ท้ายขาใหญ่ยุคนั้นเจ้าที่ให้ท้ายขาใหญ่เลยต้องยอมรับแบบนี้ปี2542 43เนี่ยให้ท้ายขาใหญ่เจ้าที่ประจำหอเนี่ยเพื่อจะให้ขาใหญ่พวกนี้ปกครองดูแลไม่ให้เกิดการทะเลาะวิวาทหรือเกิดการวุ่นวายมากเกินไป เสร็จแล้วสิ่งที่ผมเจอเนี่ยคืออะไรรู้ไหมฮะ ผมมาไปอยู่กับขาใหญ่คนหนึ่ง เขาก็ดึงผมเนี่ยผมก็เข้าใจว่าดึงไปเป็นมือขวาแต่เปล่านะครับ เขาดึงผมเนี่ยไปเป็นเด็กซักผ้า ผมเนี่ยถูกบังคับให้ซักผ้า ก็ซัก ถูกบังคับให้ซักกางเกงในเขาก็ซักและสมัยก่อนนะฮะพ่อผมเนี่ยรักผมมาก คือพ่อเนี่ยยอมทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้ผมเนี่ยอยู่สบายในสถานพินิจพ่อผมเนี่ยมาเยี่ยมผมทุกวันเยี่ยม ผมเนี่ยตอนนั้นอ่ะไม่ได้มีความรักพ่อเพราะว่าเหมือนเราหลุดวงโคจรไปเราก็เอาอย่างเดียวเราสั่งให้พ่อซื้อกางเกงในสมัยก่อนนะสถานพินิจยุคผมเนี่ยกางเกงในลอสโซ่เนี่ยมันมีคุณค่ามาก เราจดเบิกมา1ตัวราคา 50-60 บาทเนี่ยเรามาทำอะไรรู้ไหมฮะเอาไปแลกยาเส้นกับพวกขาใหญ่เนี่ยได้2มวนเล็กๆเราก็ใช้คุณพ่อเนี่ยซื้อกางเกงในลอสโซ่ ไปตียาขาใหญ่ภาษาคุกเราเรียกว่าตียาคือการแลกกันตียาเส้นนะฮะเพราะเด็กเด็กในยุคนั้นเนี่ยยาเส้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผิดกฎระเบียบของสถานพินิจงั้นเด็กๆทุกคนจะแย่งกันสูบหายากันสูบติดยาเส้นกันอย่างเดียวเลยนะฮะ เราก็ให้คุณพ่อเราซื้อเสื้อหม้อห้อมเสื้อหม้อห้อมเนี่ยในสถานพินิจ16 ไร่เนี่ยไม่มีขายต้องเป็นของข้างนอกเวลาคุณพ่อผมซื้อมาเสร็จก็ต้องไปจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่เอาเงินเข้ามาเอาเสื้อพวกนี้เอาเข้ามาให้รูปแบบผิดกฎทางของสถานพินิจเพื่อให้ผมเนี่ยนำเสื้อเหล่านี้ไปตียาสูบไปแลกเพื่อความสบายคือตอนนั้นนะพ่อทำทุกอย่างเลยแม้แต่เกมบอยที่เด็กๆสมัยผมหัดเล่นในเกมบอยเนี่ยเครื่องหนึ่ง 4-5,000 บาทตอนนั้นน่ะคุณพ่อก็ยอมให้กับเจ้าหน้าที่คนหนึ่งให้เอาไปให้ลูกเพื่อเจ้าที่คนนี้ช่วยดูแลผมโหตอนนั้นแบบผมแบบ รู้สึกได้เลยว่าผมเป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวมากนะครับวันนี้ผมจะบอกให้พอพ่อเราเสียไปเนี่ยเราไปคิดทบทวนเนี่ยเราถึงหลั่งน้ำตาออกวันนี้ถ้าคุณยังมีคุณพ่อคุณแม่ที่รักคุณแบบนี้นะ ผมว่ารีบกลับเนื้อกลับตัว อย่าหลุดวงโคจรจนมันไกลเหมือนผมเนี่ยจนคุณพ่อตายไปแล้วมันจบเขาเรียกว่าไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาอ่ะโอเคกลับมาที่สถานพินิจต่อ ผมก็ทำแบบนี้นะแล้วผมถูกขาใหญ่คนนี้ใช้เป็นเบ๊ไอเราก็คาดหวังว่าจะดึงเราเป็นซามูไรมือขวาแต่เปล่าเลยฮะไปเป็นเด็กซักผ้าแล้วขาใหญ่คนนี้เขามีน้องหนึ่งคนหน้าที่ของผมคือซักผ้าแต่ดีนะฮะไม่ได้ซักให้ทุกคนซักให้เขาคนเดียวกับน้องซัก เสร็จแล้วเวลาขาใหญ่เนี่ยคนนี้เอาน้องหมายเอาตรงนี้หมายว่าไปกับน้องไม่ได้เอากันนะหมายไปกับน้องเนี่ย ไปอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยผมจะเป็นคนอะไรไหมคนหนึ่งคนที่ถือขัน ถือยาสีฟันถือแปรงแล้วก็ถือผ้าเช็ดตัวพอเขาอาบน้ำคุกคิกเสร็จแล้วเขาจะเรียกล้างผ้าตัวครับพี่ ขันอ้าวครับพี่ อ้าวล้างเก็บอ่ะครับพี่เอาผ้าตัวไปแขวนผมเป็นเบ้เขาแบบนี้ฮะไปทำไปทำไปทำไปแขวนไปอย่างเงี้ย จนเวลาขึ้นหอเนี่ยไอ้เกงในที่ซักให้เขาเนี่ย หน้าที่ของผมคือในหอนอนเนี่ย มันจะมีพัดลมเพดานนึกภาพออกพัดลมเพดานหน้าที่ของผมคืออะไรไหมฮะนึกภาพดีๆกางเกงในลอสโซ่เกงในที่คุณใส่เกงในผู้ชายฮะ หยิบขึ้นมานะแล้วผมก็อ้ามันอย่างนี้ แล้วผมก็ต้องยืนตาก นึกภาพออกไหมยืนตากกับพัดลมเนี่ยยืนรอ จนกว่ามันจะแห้งแห้งคามือนะแล้วก็พับ เก็บตอนเช้าเวลาเขาบอกว่าล้างเกงในมาดิผมหยิบเกงในให้เขาเป็นแบบนี้นะ และสิ่งที่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมเจอคืออะไรไหมฮะเขาเรียกว่าเข้าง่ามภาษาสถานภาษาคุกเรียกว่าเข้าง่ามคือเป็นเด็กนวด เขาเนี่ยจะนอนอยู่ในที่นอนของเขาแล้วเขาจะอ้าขาให้ผมเนี่ยเข้าไประหว่างขาเขาแล้วก็ไปนวดเหมือนเอาขาเขามาพาดตัวผมเนี่ยแล้วก็คอยนวด ให้เขาเนี่ยทุกวันเลย เขาบอกว่านวดจนกว่าเขาจะหลับหรือนวดจนกว่าเขาจะพอใจก็คือเข้าไปจับปล่อยฮะจับปล่อยจับปล่อยผมก็นวดแบบนี้ผมก็ทำมาเรื่อยๆจนผมเริ่มรู้สึกว่าผมอายแล้วอ่ะ ผมรู้สึกกดดันในชีวิตมากแล้วตอนนั้นผมก็ กลัวเพื่อนจะมาเห็นกลายเป็นเบ๊กลายเป็นอะไรผมเลยปฏิญาณในตัวเองว่า ผมจะต้องเกเรผมจะต้องเป็นขาใหญ่ให้ได้ในตอนนั้นผมคิดแบบนี้เลยนะเพราะผมไม่อยากถูกทำแบบนี้ผมไม่อยากมานวดขาเขาผมไม่อยากมาตากเกงในผมไม่อยากมาซักผ้า มันก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยฮะที่ทำให้ผมเนี่ยเรียนรู้ที่จะขึ้นมาให้ได้มียอดให้ได้ นี่คือเรื่องราวหนึ่งเลยนะครับที่ผม ถูกกดขี่ข่มเหงแบบนี้ผมมาจากเด็กซักเกงในครับผมมาจากเด็กที่ถูกบังคับให้นวดขางั้นผมบอกว่าสถานพินิจหรือศูนย์ฝึก ไม่ใช่ที่ที่จะสร้างให้เด็กเหล่านี้กลับเนื้อกลับตัวได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้บางครั้งเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับรู้มันเป็นกฎของคนคุกด้วยกันเองนะหลังจากนั้นมาเนี่ยผมก็เริ่มถีบตัวแล้ว ถีบตัวจนเริ่มขึ้นมามียอดมีอะไรแล้วตอนนั้นเขาจะเรียกผมว่าหลังปุรีจังหวะว่าผมเนี่ยไปเจอพี่คนหนึ่งต้องให้เครดิตเขาที่เขาช่วยให้ผมนะเขาเป็นเด็กดอนเมืองนะพี่คนนี้ชื่อทิศเขาเรียกทิศเพราะว่าอายุเขาเยอะเขาชื่อพิทักษ์ธรรมะเป็นเด็กดอนเมืองแล้วเขาเป็นเสมียนอยู่หอสอง เขาก็ไปฝากผมเนี่ยคุยกับเจ้าหน้าที่หอสองอ่ะจนเจ้าหน้าที่หอสองเนี่ยตั้งให้ผมเนี่ยเป็นหัวหน้าโรงเลี้ยงจดชิ่งวิ่งจดชิ่งวิ่งเป็นหัวหน้าจดชิ่งวิ่งผมก็เลยขึ้นมาสบายเลยขึ้นมามียอดกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยเหมือนขาใหญ่ประจำหอเลยเว้ยตอนนั้นเว้ยสบายแล้วเว้ยพี่คนนี้ช่วยแล้วเขาก็ปล่อยตัวไปเขาก็ปล่อยตัวไป ผมว่าอยู่หอสองยุคนั้นก็เจอพี่โป้โป้มังกรบินก็อยู่หอสองพี่หนม ในยุคนั้นเลยนะเปีย อะไรเงี้ยอยู่ในหอด้วยกันแล้วผมขึ้นมาเป็นคนจดชิ่งวิ่งแล้วก็ได้บทบาทแล้วได้บทบาทแล้ว เสร็จแล้วก็พอเป็นแบบนั้นเนี่ยมันลืมตัวสิครับมันลืมตัวสิครับเรากลับไปจดจำพฤติกรรมที่ระบบขาใหญ่มันเคยทำอะไรกับเราไว้ผมก็เริ่มละเริ่มเกเรจดชิงวิ่งเรียกเด็กพวกนี้ขึ้นมาแล้วก็เก็บยอดเขาพอตอนเช้าเนี่ยเด็กคนไหนวิ่งแล้วผมก็ไปจดใช่ไหมหอสองเหรอไม่วิ่งเหรอจดชื่อมันนี่ชื่ออะไรมันนี่จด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 พอขึ้นมาบนหอผมก็เรียกคนเหล่านี้ออกมาพอเรียกคนเหล่านี้ออกมาปุ๊บเนี่ยผมก็ทำตาม step หรือทำในสิ่งที่ผมเคยถูกกระทำ ผมก็ทำกับเขาเด็กเนี้ยทำทุกคน เสร็จแล้วก็เป็นจริงผมก็เริ่มเลียนแบบพฤติกรรมของพวกขาใหญ่พอผมขึ้นมาได้ผมก็เริ่มหาคนมานวดขาผมผมก็เริ่มหาคนเนี่ยมาถือขันสบู่ให้ผมมันเข้าสู่พฤติกรรมเลียนแบบขาใหญ่เพราะเราอยากจะเป็นแบบนั้นเราอยากจะให้คนเข้ามาเห็นเราแล้วแบบอุ้ยหลังนี่นายเป็นเจ๋งนายเท่นายเป็นความคิดแบบเด็กๆมากในตอนนั้นนะครับไม่ได้มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นและผมก็ทำแบบนี้ จนครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีกลุ่มเพื่อนผมเนี่ยอยู่ย้ายมาหอสองด้วยกันนะเราก็อยู่กินด้วยกันหอสองเนี่ยฮะกลุ่มเพื่อนๆผมกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นกลุ่มอยู่ในบ้านของตั้มถัวมานะธวัชชัยถัวมาอ่ะผมเล่าให้ฟังเลยและธวัชชัยถัวมาเนี่ยเขาอยู่สถานพินิจเนี่ยหลายรอบแล้ว และกลุ่มพวกนี้ก็อยู่ด้วยกันกับผมและธวัชชัยถัวมาเนี่ยตั้มถัวมาเนี่ยก็ถูกจับมาอีกครั้งหนึ่งจำได้เลยเข้ามาหอสองเข้ามาหอสองและเหมือนกับเราแถวบ้านกันเขาก็ดูแลผมนะในหอสองก็ดูแลกันก็อยู่ด้วยกัน ด้วยความที่ผมลืมตัวตอนนั้นเนี่ยเหมือนตั้มทุมาเนี่ยอยู่หอ2ได้สักพักเดียวนะพอครบ 14-15 วันก็ถูกย้ายหอไปถูกย้ายไปอยู่หออื่นแต่กลุ่ม ลูกๆบ้านเขาเนี่ยยังอยู่กับผม ยังอยู่ในหอ2กับผม ผมลืมตัวครับ ผมก็ใช้ power ที่ผมมีความมียอดความเป็นเด็กยอดหรือเป็นขาใหญ่ตัวน้อยๆของผมเนี่ย เขาเรียกว่าบีบ เด็กบ้านของตั้มโทมา และเด็กบ้านของตั้มโทมา3 4 5 คนนี้มันก็คือเพื่อนผมเองนะตอนที่ผมไม่มีอะไรเนี่ยก็กินนอนอยู่ดีกับเขาแต่พอผมขึ้นมาปุ๊บผมลืมตัวเลยฮะผมไม่รู้จะโชว์ใครก็โชว์กับเพื่อนตัวเองเลยบีบเขาทำร้ายเขา เอาของเขาทุกอย่าง กลับกลายเป็นเราเนี่ยลืมตัวฮะพอได้รับอภิสิทธิ์ไอ้ยอดพวกนี้กลับกลายเป็นเราเนี่ยทำร้ายเพื่อนตัวเองกดขี่ข่มเหงเพื่อนตัวเองเอาเปรียบเพื่อนตัวเองเหยียบหลังเพื่อนตัวเองขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วผมก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเกิดเหตุการณ์บ้านแตก 18 มีนา ปี 2543 บ้านแตกบ้านแตกคือเกิดการแหกคุกเด็กที่ 16 ไร่แตกกันหมดเลยแล้วก็ ทุกคนเนี่ยก็หนีกันออกไปหมดนะฮะเสร็จแล้วทางศาลก็เลยบอกว่าถ้าใครมามอบตัวเนี่ยเดี๋ยวจะให้ประกันตัวมอบตัวภายใน5วันเดี๋ยวจะให้ประกันตัวตอนนั้นผมติดได้8 เดือนเองนะแล้วมันก็บ้านแตกผมก็หนีเลยเหมือนกันหนีเสร็จกลับไปเจอคุณพ่อพี่สาวที่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ พ่อก็บอกให้มามอบตัว พอมามอบตัวเสร็จก็สามารถประกันได้ผมก็ประกันออกไป เลยฮะประกันออกไป ไปใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมเกเรเหมือนเดิม เสร็จแล้วฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเสร็จแล้วผมก็ใช้ชีวิตวนเวียนแบบนั้นนะ และผมถูกจับเข้ามา หลังบ้านแตกครับผมไปทำคดีอีกนะคดียาเสพติดไปติดยาโดนจับส่งมา16ไร่อีกครับผมส่งมาอีก16ไร่อีกนะหลังบ้านแตกแต่รอบนี้มันเปลี่ยนไปฮะมาฟังต่อ EP 2 เอาแค่นี้ก่อน EP 2เนี่ยจะเล่าให้ฟังว่าผมเจออะไรฝากติดตามด้วยครับ